Character ของพี่แป้นนะคะเขาก็จะเป็นผู้หญิงที่ทำอะไรเพื่อสังคม character ก็จะแบบ ติดดินน่ะจะแบบว่าลุยๆไปได้ทุกที่เลยแล้วก็ อุทิศเหมือนอุทิศ ชีวิตเลยเพื่อสร้างสรรค์ให้เด็กๆมีการศึกษา ค่ะเสียสละมากการเตรียมตัวเพื่อมารับบทนี้นะคะก็คือ จริงๆแล้วบทเนี่ยมันก็เป็นบทที่ เรียบๆอ่ะคือมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องแบบใช้พลังในการเล่นเยอะเหมือนดราม่าเรื่องอื่นๆที่เคยเล่นใช่ปะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องเตรียมตัวในด้านของการขึ้นไปทำทำการถ่ายทำซึ่งสถานที่ที่เราถ่ายทำอ่ะมันอยู่บนดอยต้องขึ้นจากพื้นราบไปถึงสามชั่วโมงอะค่ะในการนั่งรถแล้วก็อยู่บนนั้นเนี่ยมันค่อนข้างลำบากไม่มีน้ำไม่มีไฟก็ ค่อนข้างแบบแรกๆทรมานอะยอมรับเลยว่า ไม่ไหวเพราะว่ามัน สาหัสมากสำหรับชีวิตอย่างเราอย่างเงี้ยแล้วขึ้นไปอยู่เป็นเดือน เออพออยู่ไปอยู่มามันก็เริ่มรู้สึกแบบว่า ซึมซับกับความเป็นอยู่วิถีชีวิตแบบนั้นแล้วก็เริ่มชินแล้วก็มีความสุขกับมันการทำงานมันก็ส่งผลออกมาด้วยเพราะเรามีความสุขที่ใจแล้วการทำงานมันก็ ออกมาดีด้วยมันก็เป็นธรรมชาติสำหรับพิมพ์นะคะ ค่ะ ที่มาเล่นหนังเรื่องนี้ได้ค่ะเพราะว่าพี่ปุ๊กกี้ซึ่งผู้กำกับเนี่ยก็เคยเจอกันตามงานมาหลายครั้งแล้วเพราะว่าพี่ปุ๊กกี้เป็นโปรดิวเซอร์แล้วทีนี้เนี่ยก็ไปเล่นเรื่องโคลิกซึ่งพี่ปุ๊กก็เป็นโปรดิวเซอร์เหมือนกัน ก็เลยบอกว่าเออพิมพ์เนี่ยพี่มีโปรเจกต์หนังอยู่เรื่องนึงซึ่งแบบเป็นหนังที่พี่ทำเองแล้วก็เป็นเรื่องแรกด้วยพี่อยากได้คนที่ลุยๆแล้วก็มีฝีมือในการแสดงมามีประสบการณ์พี่ก็เลยเล็งเห็นคุณค่าของพิมพ์ก็เลยชวนมาทำงานด้วยกันได้ไหมแล้วก็เอาบทให้อ่านซึ่งก็เป็นบทที่น่าสนใจบทที่ ก็เรียบๆง่ายๆดีอะค่ะแต่ว่ามันใช้เหมือนแบบอ่านแล้วมันมีความสุขอะ อืมก็เลยโอเคพี่ปุ๊กรับเล่นความท้าทายในหนังเรื่องนี้นะคะซึ่งในฐานะนักแสดงแล้วมันก็ อืม คือคือถึงว่าถึงแม้ว่ามันเป็นบทที่เรียบๆง่ายๆแต่ว่าพิมรู้สึกว่าการจะสื่อสารยังไงให้ท่านผู้ชมดูแล้วรู้สึกอินไปกับเราว่าเราเนี่ยเป็นพี่แป้นจริงๆซึ่งพี่แป้นเป็นบุคคลที่มีอยู่จริงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการการสื่อสารออกมาเนี่ยมันต้องให้คล้ายกับต้นฉบับที่เขามีอยู่แล้วก็ แววตาความรู้สึกมันต้องเป็นคนดีอ่ะคนที่อยากจะช่วยเหลือสังคมจริงๆคนที่มีความเป็นห่วงเด็กมีความต้องการที่จะให้ น้องๆชาวเขาเนี่ยเติบโตมาเป็นเป็นเด็กที่มีคุณภาพเนี่ยเขาแววตาเขาเป็นยังไงเพราะพี่มันก็ไม่เคยที่จะต้องไปคลุกคลีอยู่กับเด็กไม่เคยที่ต้องไปสอนหนังสือไม่เคยที่ต้องทำอะไรแบบนี้ก็เลยต้องเรียนรู้ตรงนี้ก็คิดว่ามันเป็นความท้าทายในบทบาทอีกบทหนึ่งซึ่งเราก็ไม่เคยรับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการถ่ายทำต้องขึ้นไปอยู่บนนั้นเลยบนดอยใช้เวลาเป็นเดือนๆนะคะก็เลยอืม คือมันดิบมากๆอ่ะ ก็เลยก็น่าลองดีเพราะว่าก็ไม่เคยเล่นหนังแบบสาหัสสากรรจ์ขนาดนี้ ในเรื่องนะคะพี่แป้นและกลุ่มกระจกเงาเนี่ยมีความสำคัญกับเรื่องค่อนข้างมากเลยเพราะว่า พี่แป้นเป็นนักอาสาพัฒนาก็จะช่วยในการที่ ทำรายการทีวีสำหรับหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งให้เขาได้มีรายการดีๆสาสาระสำหรับเด็กๆแล้วก็ใช้เด็กๆในหมู่บ้านเนี่ยมาร่วมกันถ่ายทำตรงนี้มันก็ทำให้วิถีชีวิตของคนคนดอยอ่ะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นซึ่งเป็นส่วนช่วยได้มากๆเลยอะค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งทำให้ความสามัคคีในหมู่พ่อแม่พี่น้องเนี่ย ของชนกลุ่ม ชาวอาขาได้มีความสัมพันธ์ในทางที่ดีมากขึ้นอืมก็ช่วยได้หลายทางเลย สำหรับน้องแคนดี้นะคะตั้งแต่ที่เจอครั้งแรกอะ รู้สึกว่าน้องคนนี้เขาสวยนะหน้าตาเขาน่ารักอืมแล้วก็รู้ว่าเขาเป็น ใหม่สำหรับวงการเขาไม่เคยแสดงอะไรมาก่อนเลยเขาได้ character ที่มันตรงใจผู้กำกับ เออแล้วก็พอร่วมแสดงแล้วก็นึกว่า น้องเขาเด็กเขาจะเขาจะเล่นได้แค่ไหนนะเพราะว่ามันคงจะแข็งสำหรับเด็กที่ไม่ได้รับการ train ในเรื่องนี้มาก่อนใช่ไหม แต่ปรากฏว่าเขาก็เล่นได้ธรรมชาติเล่นได้เป็นตัวเขาเอง ก็คือมีความใสมีความน่ารักในตัวของเขาเขามีเสน่ห์อะค่ะ พูดง่ายๆคือเขามีเสน่ห์สำหรับเวลาอยู่ในจอภาพเนี่ยมันทำให้เราอยากอยากติดตามอยากดูเขาถึงแม้เขาจะไม่พูดก็ตามเราก็อยากที่จะดูเขาว่าเขาทำอะไรเขาเดินทำไปไหนอยากดูทุกท่วงท่าของเขารู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่น่ารักแล้วมีเสน่ห์ดึงดูด อืม สำหรับน้องแคนดี้นะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบมากอืมเหมือนมือโปรอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องการตรงต่อเวลาเรื่องของความรับผิดชอบเพราะถ้าเป็นอายุเด็กๆพิมเคยร่วมงานกับเด็กมาเด็กจะแบบค่อนข้างงองแง คือถ้าไม่เอาแล้วคือร้องไห้แล้วแต่เขาอ่ะ เขาจะ ถึงเขาจะไม่อยากถ่ายแล้วเพราะมันดึกแล้วแล้วเขาง่วงแล้วแต่เขาก็พยายามที่จะให้มันเสร็จให้ได้เพราะว่ามันคือความรับผิดชอบแล้วเป็นเด็กที่ นิสัยเหมือนผู้ใหญ่เลยอะค่ะต้องขอบคุณคุณแม่เขาเลยที่แบบว่าสอนน้องคอยคอยดูแลน้องคอย ให้งานมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและโดยที่น้องเขาก็ไม่กดดันเขาก็ happy คุณแม่เขาก็ happy รู้สึกแบบขอบคุณมากๆอืมเขาเก่งอะค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะนอกจากจะได้บรรยากาศของอบอุ่นความอบอุ่นในครอบครัวแล้วก็ยังจะได้บรรยากาศของความใส ธรรมชาติความน่ารักของเด็กๆซึ่ง เราไม่เคยได้เห็นนะว่าเด็กชาวเขาเนี่ยเขามีมุมน่ารักน่ารักของเขายังไงบ้างซึ่งมันต่างจากเด็กเมืองเพราะว่าชีวิตเขาจะค่อนข้างแบบ แบบค่อนข้างธรรมชาติมากๆดิบๆอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความเปิ่นความโก้อะไรของเขาแต่ละคนออกมาเพราะว่าแต่ละคน character จะต่างกันเลยนะ ถ้าถ้าถ้าได้ดูดีแล้วเนี่ย คือมันจะรู้สึกว่า บางทีเราไม่ได้เจาะจงมุกว่าคนนั้นต้องพูด dialogue นี้แล้วมันจะขำหรืออะไรเงี้ยแต่มันจะขำที่ท่าทีของแต่ละคนเนี่ยมันจะทำให้ รู้สึกว่าดูแล้วมันน่ารักอ่ะเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันน่ะเออเขาไม่ได้โดนปั้นแต่งเขาไม่เรียน acting มาเขาไม่ได้มาได้กับบท บทพูดแต่เขาน่ารักเขาเป็นธรรมชาติในตัวของเขาเองก็เลยอยากแบบเออตรงนี้พิมว่าเป็นความน่ารักอย่างหนึ่งในหนังเรื่องนี้ที่อยากจะให้ลองมาดูกัน คนที่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะคะ ก็คงจะมีความรู้สึกแบบเดียวกับพิมพ์ คือมีความอิ่มใจ แล้วก็ความสุขที่ได้เข้ามาดู แล้วก็พิมคิดว่าคงจะได้รับการซึมซับให้ รักรัก ครอบครัวมากขึ้น รู้สึกถึงคุณค่าที่เรามีอยู่ข้างกายเราโดยที่บางครั้งเราก็มองข้ามมองข้ามพวกเขาไป ตรงนี้แหละพิมว่าสามารถดึงกลับมาได้ให้ได้ดูหนังเรื่องนี้ค่ะ